ผมมากำลังจะกิน the twin เพิ่มเติมหนีหน้าบ้าน นี่ผมจะไปเล่นในโหมดที่มีแต่สองพี่น้องเพียวๆ ดู มันยากแหละโหมดสองพี่น้องเพียวๆ เพราะมันมีหน้ากาก แต่แค่เราเล่นเกมนี้เป็นและอยู่เป็นก็ดีแล้ว ติว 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 เงียบ นี่เป็นเรือนจำที่โหดเลย ที่โหดที่สุดแล้ว เดี๋ยว มีอะไรไหม มีแต่กุญแจสีฟ้า กากหน้าไม่มี หยิบหน้ากากได้แล้ว เกือบ นี่ไม่มีอะไร โอ้ เกือบตาย เราเจอผ้าพันแผล เรามีโอกาสน้ำแอลกอฮอล์ มีค้อน ไว้ จุดจุดจุด จำไว้นะ จุดสามอันนี้ ด้วย Where are you? ตอนนี้ต้องลงอันนี้ให้ได้ นี่ละ ก็จะมีคนลงมาตรงนี้ เพราะว่าได้ยินเสียงระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้ครั้นช วิชาปรมาณู ตรงนี้มีบั๊กอยู่ เราจะแค่เดินมาตรงนี้ฮะ นี่ เราจะวางมาตรงนี้เลย ก็ไม่ต้องหลบไฟฮะ โอ้โห เจอแผ่น เราใส่ไปตามประเพณี จำได้อยู่นะว่าตรงนี้มันจะมีบล็อกอยู่นะ นี่ไง ซึ่งบั๊กนี้มีความเสี่ยงฮะ ถ้าเกิดว่าทำบั๊กนี้พลาดนี่คือพลาดเลย แล้วก็อาจจะเสียเลือดฟรีฮะ แล้วก็อาจจะได้ขากะเผลกฟรี แต่ไม่เป็นไร มาละทำไม เดี๋ยวแป๊บนึง ผมนี่จะ กับดักไม่ทำงาน เดี๋ยวผมอยากจะทำให้ดูว่าไอเทมนี้ทำอะไรได้ กดรักษาจะเป็นการเพิ่มเลือด แต่ผมจะต้องดันหาวิธีทำให้เลือดตัวเองลดนะสิ ก็หยิบโต๊ะนี่นะเจ้าไทย หลังจากนั้นก็เราเนี่ยก็จะมาดูเจ้าพวกนี้ขัง หลังจากนั้นเราคือถ้าเกิดกดรักษาปุ๊บจะเป็นการเพิ่มเลือด โอ้โห เจอไดนาไมต์สองอัน เยอะ เยอะ ระเบิดกำแพงฮะ ไม่รู้จะระเบิดทำไม แต่ก็แค่อยากระเบิด อย่าไปคุม อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าซีเรียส แต่มันน้ำลานบ่คมเป็นเฟียด แต่มันเองก็เข้าใจเลยแต่กูเครียด โอ้ แกน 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 โอ้ ควายหมดเลย ควายหมดเลย แกน กำจัดมาสามตัว แล้วนี่ต้องประกอบปืนให้ได้ฮะ มันก็หาระเบิดใหม่ชนิดเอา แล้ววิ่งไปจัดการด้วง วิธีการจัดการด้วงมีอยู่หลายวิธีฮะ ไอ้ด้วง แล้วเนี่ยก็จะได้คันโยกมานะฮะ แล้วก็ไอ้ด้วง พอจะได้ตรงที่ ทำไมยันทะลุแมปเดี๋ยวนี้ ดีไง อ้าว กับดักเหรอ ข้าต้องการหายใจไต
Sir?
เดี๋ยว โอ้ รหัสตะบอฮะ ลูกโกเขาฮะ 3322 3222 3 สองตัว แล้วก็ 2 สองตัว โตในภาษาอีสานก็คือตัวนั่นแหละฮะ รีบมา มันโดนกับดักคนเดียวแค่นี้หรืออะไร เคาะเป็นเจี้ยอะไร ไม่ได้เคาะเป็นเจี้ยอะไรครับ เคาะให้คนมาหา ไอ้นี่ว่ากวนประสาทว่ะ คุณยาย ถ้าผมได้ปืนมาเมื่อไหร่นะ คุณยายไม่รอด เดี๋ยว เราจะแอบ เราจะแอบสายอย่างเจ๊คุณตาหน่อย มาสนทนากัน เก็บหาปืนต่อไป เจตนาก็อยากจะไว้แค่ตรงนี้ ก็อยากจะหาปืนอยู่ต่อไป รูปภาพโมนาลิซาเราได้แล้วจากบั๊ก คาโกเมะ คาโกเมะ อีอา อี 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 อา อี อี อา 3 3 3 2 2 ไว้ แล้วก็จะมาจุด จุด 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 เออ จำละ ไปจำสลากกันที่ อีกสองตัวบาท
Seven คือสองอันนี้ไม่เอาแล้ว
แล้วก็ เย็บ เย็บ เสร็จแล้ว วางนี่เลย ถอดหน้ากากโชว์เลย โอ้ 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 เอาระเบิดไปกิน และจากนั้นเราก็ได้เห็นตัวนั้นโดนระเบิดตาย โอ้ เรารอดไปได้ไงเราโดนระเบิด สู้สู้ซาซาปาทิงกาสกีมีดี สู้สู้ซี่ซี่ปาทิงกี้สกีมีด้า ซาซาสู้สู้สู้ซี่ กูเซ่ โอ้เจ้าที่นี่ใช้ตีน กว่าจะได้ขดแต่ละอย่างมันยากลำบากเหลือเกิน I see you หรือที่จะว่าฉันเห็นคุณ วางกับดักแล้วก็ให้สองตัวบานั้นมาเหยียบแล้วก็สลบ เรายังไม่ได้เห็นต้นเวียงเลย เออ อือฮึ เดี๋ยวมาทำบอทกันให้ต่อฮะ เราจะรู้ว่าเป็นนะโลกตายเป็นยังไง แล้วกามันก็ตกโลก
Seven cast เกมเสร็จยัง
เออ เออ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันว้าบไปเลย
ทำไมให้แบบนี้นะ
เออ โอ้ย ยะ อีกแล้ว
ไอ้มีแต่แบบนี้โลโอ้ไม่โลนี่ บิ๋ม ทำไมถึงทำความสะอาดเนี่ย
ยังไงหน้ากาก รู้แล้วเวลาของตกโลกมันจะมาโผล่ตรงนี้ มา เมื่อไรเราจะเจอปืนสักที ไม่ใช่ปืนอัดแก๊ส ยิงออกไปนี่คือปุ้มกลายเป็น โกโก้คัน
ดีคันซื้อตามเรื่องมันก็สิเข้ามือแม่นบ่ล่ะ จั่งซี้ก็ดีได้ซื้อไปติดเอา
ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมตายหลายเติบแล้วทำไม มันยังไม่เข้า game over ก่อนเรามีระบบ HP ตรงนี้ฮะ เนี่ย ระบบ HP คือวันละก็เท่ากับตาย มันไม่นับเลยว่าเราจะโดนตัวอะไรตี
ร้านเดียวกันวะนี่ ซื้อเลยนะ52 บาท
กาโกเมกาโกเม เวฟิวซีซิบ ไม่นะ เราต้องรอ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  ลิงกังกูลีกูลีกูลีวาชาลิงกัง ลิงกังกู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  เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะกลับมาทำคลิปแบบเดทเร็วละแต่ใช้อาชีพอื่น เป็นสวัยอาชีพที่เกี่ยวกับเพลงของจริง แล้วก็ อาชีพนี้เกี่ยวกับเพลงของจริง สั้นๆง่ายๆแค่นี้แหละฮะ ได้เลยกุญแจ เยี่ยม รูปภาพโมนาลิซาก็ได้แล้วแต่นั่นมันว่าบั๊กโมนาลิซานะมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เราตาย แล้วก็กดทำแบบนั้นได้จากสิ่งที่ได้เดี๋ยวมันตก คน เอ๊ยอยู่ ระเบิดทัน เราจะเอาของไปจำนองได้สักที คนตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนี้ ทำไมรัฐบาลไม่ส่งทหารมาจัดการเอาเอง ทั้งที่อีสี่ตัวนี้มันโดนกระสุนปืนนัดเดียวมันก็สลบ มันบุกก็ได้นะ อีสี่ตัวนี้เนี่ย โอ้ โด ไม่นะมึง อีแก่ ไอ้อ้วน ไอ้เฒ่า เจ้ว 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 เพชรยิงได้ เพชรมีประกายสีเขียว Oh my god. Oh my god. เห็นแล้วทำไม เจ้ว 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 อี นี่แหละไอ้อ้วน นี่แหละไอ้จ่อย ที่ฉายาจ่อยตัวปิว โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ สำหรับ The twin นั้นก็บ๊ายบาย